สวัสดีครับ วันนี้มาซื้อของที่ Do home นะครับ พอดีจะ ต่อเติมบ้านนิดหน่อย ไม่ใช่ต่อเติมนะครับ ทำระบบไฟที่บ้านเนาะ เดินป้องเดินปลั๊กไป หลายคนไม่รู้ว่า Do home มันมีดียังไงนะครับ ผมชอบมาที่นี่นะ ของไม่แพง พนักงานบริการดีมาก นะครับ
แลกคูปองแทนเงินสดได้หนึ่งร้อย
น้องๆน่ารัก
หรือแลกเป็นสินค้าสมนาคุณจากทาง Do home ได้ค่ะ เรียนคุณลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าท่านใด
สายไฟครับโน่นครับ
เป็นโคมไฟหลอดไฟได้ใช้ด้วยไหมคะ
สายสายสวิตช์ปลั๊ก
ด้านในเลยค่ะ
ครับ น้องๆที่นี่บริการดีนะครับเนี่ย ผม ของก็เยอะด้วย ราคาไม่แพงนะ ผมลองเทียบกับที่อื่นนะครับ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ที่นี่จะค่อนข้าง work นะครับ นี่เป็นดู นะครับ นะลืมกิฟ กิฟกิฟกิฟเดินสาย อ่า อันนี้เป็นส่วนเมื่อกี้ลืมนะครับ ลืมกิฟ กิฟเดินสายไฟ ก็มีให้หมดนะครับที่นี่เนาะ ที่จะมีเป็นไซส์เป็นไซส์ไป ถุงก็ไม่แพง อันนี้น่าจะ สองจุดห้า ได้ เคเบิลกิฟโอ้โห มีเป็นเซตเลย ผมใช้เยอะนะครับ ผม เล่นโดรนอยู่ นี่สายอะไร อืม มาแถวนี้นี่ไม่ได้เลยครับ ต้องซื้อโน่นซื้อนี่ อันนี้อะไรวะเนี่ย มันใช้ได้ไหม เคสพระสี อืม ที่พันสายไฟ ผมน่าจะมีอยู่แล้ว อืม ดีดีดี ถูกนะครับเนี่ยสามสิบกว่าบาทเองบล็อกอะไร คนเยอะ คนเยอะ เพลงเพราะนะครับ นั่งพักก็ได้เนี่ย เขาขายของ โคมไฟสวยๆทั้งนั้น ผมชอบมุมนี้จังเลย สวยๆ สวยนะครับ น้องก็น่ารัก เห็นไหม น้องก็ซื้อของอยู่ ของเยอะมาก เข้ามาได้เลยครับ มีอะไรดีๆเยอะแยะ มาตรการโควิดเขาก็ดีนะครับ ป้องกันดี ชิประยะห่างน้องๆใส่แมสกันทุกคน ตอนนี้น่าจะตังค์ไม่พอคงต้องไปถอนอีกนิดหน่อย ลัดเลาะลัดเลาะลัดเลาะ ตรงไหนวะเนี่ย เอาของไปทิ้งไว้เมื่อกี้ อันนั้นเป็นโซนฮัทมงฮัทแวร์นะครับ อุปกรณ์เครื่องมือช่างเครื่องมือช่างไปโน่นเลย นะครับ นี่คนเยอะเลย เห็นไหมครับ บันไดพันสี่สิบเก้าบาท อันนี้อะไร ตะปู ที่นี่มันดีอย่างคือมันขายปลีกด้วยเนาะ ขายปลีกในราคาไม่แพง ผมไม่ใช่ว่าโอยนะครับ แต่ผมมาซื้อบ่อยมาก ผมไม่ชอบของแพง ผมชอบของดี เพราะนั้นดีแล้วไม่แพงก็มีเยอะแยะ กดตังค์แป๊บ
เป็นสมาชิกก็เจ้า
น้องฉีดวัคซีนครบ รับกระเป๋าตรงไหนก็
ในห้องนี่เลยค่ะ
อืม
ทั้งหมดเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเจ้า เอาเงินมาหนึ่งพันบาทเจ้า
ครับ วันนี้เขาแจกกระเป๋านะครับ แจกกระเป๋าให้มารับกระเป๋าหน่อย สอบถามนะครับ ฉีดวัคฉีดวัคซีนแล้วรับกระเป๋า อ๋อครับ ถ้าฉีด อ๋อครับผม ฉีดวัคซีนครบรับรับกระเป๋าไว้แล้วครับ แป๊บครับ หมอพร้อมอยู่ไหนเนี่ย ปึ๊บ อ๋อขอบคุณครับ อืม ก็ได้กระเป๋าหิ้วไปนะครับ กระเป๋าหิ้วน่ารักน่ารัก จบแล้วครับ เข้าดูโฮมวันนี้ คู่รักเขาก็มากันนะ เห็นไหมเห็นไหมเข้าไปคู่รักกัน หวยก็มีนะครับ ข้างหน้าแต่ไม่ใช่ของดูโฮม ครับผมสวัสดีครับ พนักงานที่นี่ก็เจอกันบ่อยๆนะครับทักทายกันแล้ว ยงยำรปภรปภ บางทีก็มาก็ยกของให้เลยนะครับบริการดีแบบนี้ไง ต้องมาบ่อยๆไม่ใช่มาบ่อยๆถ้ามีตังก็มานะครับตามความจำเป็นเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ แต่ว่าที่ที่ชอบมาดูโฮมก็เพราะว่า นี่แหละครับของมันเยอะเนาะ ผลไม้ก็มีนะครับ แต่ไม่ไม่รู้ของดูโฮมป่ะไม่น่าจะใช่ ของเยอะของดีราคาถูกใช้งานได้นะครับ สายไฟ สองจุดห้า ยี่สิบ เมตร สองร้อยกว่าบาท ผม ถ้าถ้าแถวบ้านนี่ผมมีต้องโน่นเลยแหละ ผมว่าห้าร้อยนู่นแหละ เข้าไปซื้อย่อยมา วันก่อนเนี่ย อยู่ที่เมตรยี่สิบห้าบาทนะครับ ไม่อยู่มั้ง ยี่สิบเมตรก็ห้าร้อยนะ อันนี้ยี่สิบเมตรสองร้อยแปดสิบ ครึ่งหนึ่งก็ ดูได้ครับสำหรับวันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการพาทัวร์ Do home สาขาเชียงใหม่ครับ เส้นหลัก ลำพูนเชียงใหม่นะครับ ได้ถุงมาหนึ่งใบ นี่สวยใสครับ ฉีดวัคซีนครบ ฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองก็ได้หมดนะครับ ไปแลกได้เลย สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ